เหลือห้าสิบห้า
ยัง อ่าโอ้ยนะ ตอนนี้เราเอ่อมาสุดทางตรงนี้นะครับ ทางเส้นนี้คือบ้านซับมงคลมแปดทุ่งบัวสวรรค์เนี่ยฮะ สี่จุดห้า กิโลเป็นทางลาดยาง ตอนนี้หลังจากนี้ไปจะเป็นทางลูกรังแล้วครับ ก็ เอ่อ ไม่ยาวครับ ผมก็เข้า โฟร์ High ก่อน ที่เข้า โฟร์ High นี่ไม่มีอะไรนะ จะได้ใช้ โฟร์ High ซะบ้าง ครับ ไม่งั้นไม่ค่อยได้ใช้ ทางก็จะ เอ่อ ถ้ารถเก๋งมาจะลื่นๆหน่อยนะครับ แต่ทางไม่ ถ้าเป็นหน้าแล้งอ่ะเข้ามาได้นะครับ แต่หน้าฝนนี่จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋ง รถกระบะน่าจะโอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นรถพวก เอส ยู วี อะไรก็น่าจะได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหา ตอนนี้หมอกลงสวยมาก นะมีทางเข้าตรงนี้
หมอกมันจะพัดมาจากผาไง
อ่า
พัดเข้ามา
ทางยังดีอยู่นะฮะ ไม่มีอะไร ทางสบายๆ
ฝนไม่ตกอ่ะทางไม่แฉะ
มันเป็นสายนะ ตอนเข้าทุ่งแสลงหลวงอะ แล้วเอากล้องไปติดข้างหน้ารถ พี่เปี่ยว เออ ตัวก้านมา อ๋อ มาตกข้างล่าง ข้างบนเป็นหมอก
อืม หมอกสวย